แต่ถึงจะมีเรื่องนี้รัชกาลที่ 5 ก็ผลักดันการศึกษาต่อไป โดยก่อตั้งโรงเรียนสวนอนันต์ในปี 2422 และโรงเรียนสวนกุหลาบในปี 2423 ซึ่งก็มีเป้าหมายเหมือนเดิม คืออยากเน้นไปที่การศึกษาให้ชนชั้นนำ อย่างโรงเรียนอนันต์ตอนที่เปิดช่วงแรกมีนักเรียน 100 คน เป็นเชื้อพระวงศ์และขุนนางทั้งหมด แต่ว่าพอผ่านไปได้แค่ 5 ปี สัดส่วนของนักเรียนก็เริ่มเปลี่ยนเหมือนโรงเรียนมหาดเล็ก คือจำเป็นต้องรับนักเรียนสามัญชนมาเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากชนชั้นนำไม่ได้ให้ความสำคัญกับการศึกษา โรงเรียนสวนกุหลาบก็ต้องเจอกับเรื่องทำนองเดียวกัน คือช่วง 4 ปีแรกจากคนที่เรียนจบ 19 คน มีเชื้อพระวงศ์ 17 คน แต่ว่า 6 ปีต่อมา จากคนที่เรียนจบ 80 คน มีเชื้อพระวงศ์แค่ 10 คนเท่านั้น คือคิดเป็นแค่ 15% นอกจากนั้นเป็นสามัญชนหรือลูกพ่อค้าชาวจีนที่มั่งคั่งหมด แม้แต่โรงเรียนเฉพาะทางก็หนีไม่พ้นการเข้ามาของสามัญชน ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนกฎหมาย โรงเรียนนายร้อย โรงเรียนนายเรือ ทั้งที่จุดหมายดั้งเดิมของโรงเรียนพวกนี้คือการให้ชนชั้นนำเรียนรู้ศาสตร์แบบใหม่ เพื่อนำไปปกครองประเทศ จะเห็นได้ว่าในช่วงเวลาแค่หลัก10 ปีสามัญชนเริ่มเห็นความสำคัญของการศึกษามากขึ้น เพราะว่าการทำงานราชการในรัฐแบบใหม่สามารถทำให้ครอบครัวเลื่อนฐานะทางสังคมได้จริง ในขณะที่ชนชั้นปกครองยังมีปฏิกิริยาต่อต้านกับการศึกษารูปแบบใหม่